เด้อพี่น้อง
ในห้องนี่แล้วแล้วห้องนี่
แล้วแล้วตัวนั้นเนาะ
โดยนี่แล้วห้องห้องนั้นก็บ่ยังห้องกลางก็ยังห้องถ่ายเพิ่นก็ยังห้องชุดนะ อันนี้เพิ่นปูห้องลงก่อน
อืมเพราะว่ามาวานนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่
อืมเฮ็ดแต่ห้องนี้ลูก
ห้องหั้นเนาะ นี่เด้อพี่น้อง
บัดเฒ่าบัดแก่มื้อหน้าบัดมันลื่นสีขาวมันบ่ลื่นได้บัดสิไปห้องน้ำห้องในหั้นนะมื้อหน้ามื้อในว่าอายุห้าหกสิบนั่น
แม่น <laughs> เออ แม่น
คิดอนาคตทางหน้าลูกเวลาเฒ่าเวลาแก่แล้ว บัดลูกเต้าบัดเขาบ่อยู่นะมันบ่บางเทื่อเอาลูกเอาเมียไปสิฮู้
แม่น เรายังบ่รู้อนาคต
โดยบ่ฮู้ลูก
<laughs>
แม่คิดไปหลายอย่างอีหยังบ่ติ
อ้าวบ่
แม่งามหมดลูก
บ่พาคิดไปก่อนแนวใดมันนั่นก็ได้เนาะ
โดย
อยู่ในปัจจุบันนี้เบิ่งในก้นนี่โอ้ ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อฮอด ทางบ้านเฮาอยู่บ่บัดทีนี้ คนที่หำมัน นำทางแล้วบัดนี้พี่น้องโอ้ยมาทางนี้ก็ มีแต่เสียง อ่าสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องไอ้ตัดแต่จากแต่เกกอยู่เนาะ โอ้พุ่นทางเฮือน เอกิจเพิ่นก็ปลูกตัดคอนกุ่มๆเลยพี่น้อง สร้างเพิ่นก็ เริ่มแล้วคือสงสัยสิเมื่อแล้วจักเบิ่งนี่เนาะ เก็บกู้สายไฟแล้วเอาก่อนอื่นก็มีแต่ว่ากราบทักทายสำบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทาง อ่าไกลทางไกลเด้อมาพบมาพอกับบ่าวคำ อุทุมพรในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำ ลงแรงเด้อพี่น้อง คือมื้อนี้เนาะก็พากันเดินทางเข้ามา <laughs> อยู่ที่เฮือนของแม่อุตสาเพิ่น อีกรอบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่สองเด้อพี่น้อง อ่าบ่าวคำก็ได้ออกมา ข้างนอกอีกอ่าเก็บสายไฟสิเมื่อแล้วบ่บัดนี้ช่าง
แม่น
เตรียมตัวสิเมื่อแล้วบ่
เตรียมกลับแล้วบัดนี้
เตรียมกลับแล้วค่ำแล้วเนาะเอาสบายดีเด้อ <laughs> เออหาโมงแล้วแม่นเลิกงาน
เออสบายดี แม่น ไกลเติบได้
อืม ไกลเติบบ่
โอ้บึงวะโอ้
เออคือสร้างนี่อยู่อยู่บ้านนั่นนี่
เป็นวัดบึงวะ
ฮะ
บึงวะ
บึงวะผู้
คอยไปอยู่น้องผือพุ่น
ปาดไกลเติบเด้อนี่
จำรักเจ็ดพุ่นแหละ
ปาดคือ เมื่อนำกันเลยบ่
เออไปมันน่ะเมื่อนี่ก็ไปแยกกันอยู่นี่แหละ
แยกกันต้องแยกกันคนละบ้าน <laughs>
แล้วให้ยับไปคุณน้องคุยกับเราแบบ
เออ
เป็นบัดออกหน้าที่
เออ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 คือตอนตอนเช้านี่เฮามาประมาณจักโมง
เจ็ดโมงแปดโมง
แปดโมง ฮอดพี่เด้
พวกพี่แต่แปดโมงแปดโมงไป
เออแสดงว่ามาแต่เช้าเติบเนาะ
เจ็ดโมงหกโมงไปเจ็ดเจ็ดโมง
<laughs>
สามสิบนาทีนะขี่รถมันนะ
เออเนาะ
คอยขี่มันนะ
คือมาจักคนมื้อนี่
สอง
สองคนนี่
คนหนึ่งไปบางเวียง
เออ คือมื้อนี้นะเฮ็ดติดกะโหลคือเก่าบ่
แม่
อืม
ตะกี้ว่าจะไปมุ่งหลังคาอยู่พุ่นแต่ว่า
กี่ว่าจะไปพุ่น
คนบ่ครบ
บาดนี้คนบ่ครบ
คนบ่ครบคือเก่าพี่น้อง <laughs> เนาะมันต้อง
ราคามันสอง
หลายคนช่วยกันนะพี่น้องเลยเนาะ อ่า
มื้อนี้ก็แน่ว่าเขาเจ้าแรกอย่างก็สิหลายคนอยู่เนาะ
อื
คืนกับพวกนั้นมุ่งแล้วเอาไปดูมาพี่
ม
ก็สิมาพี่แหน่ปูกะโลอยู่พี่แหน่
คือมื้อนี้ เออ
ไปพุ่นแหน่
แบ่งกันไป คือมื้อนี้น่ะเฮ็ดห้องใหญ่นี่บ่ อ่าคือแล้วล่ะบ่
ยังบ่แล้วเลย
บ่อันห้องใหญ่นี่เด้
ของยังยังบ่แล้วยังปาดใส่อีกเลย
ยังอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งซะ
แต่ต้องยังห้องหนึ่งเด้
ยังอยู่เนาะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว สิส่องเบิ่งสิดอก
หากก็แล้วห้องเดียวทั้งคู่ตัวติดว่านนี่
อืม ยังบ่ทันแห้งอยู่เด้พี่น้องเนาะนี่
เหลือตัวนี้มันเข้าได้อยู่ตัวนี้ทำความเขา
บ่บ่เดี๋ยวสิย่างไปส่องเบิ่งข้างนั้นอีก คักเลยพี่น้องปาเด้อถ้าว่าแล้วแล้วก็ ถูเนาะเสร็จ เกลี้ยงคักคือสีนี่แม่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นแล้วเลยแต่ว่าเก็บตีนมันนั่นแหละ
เก็บรายละเอียดข้างรูปนี้
แม่น
นี่เด้อพี่น้องเนาะเพิ่นต้องเก็บรายละเอียดให้มัน
ติดกะโหลแล้วพุ่นแหล้วตัวใดมันบ่นะเฮาก็ท่าหลัง
เอ อ คัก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  ปาดโถ่พี่น้องผู้ สีนี่ก็คักเติบได้นี่ งามงามงามพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหัวหน้านี่เรือแว่นมาใส่
โอ้ตัดนี่นะ ใบภูเขา
เออใบของเขา
มาเบิ่งห้องนี้ก่อนผู้ข้างในพี่กะ
เหมือนแต่ บ่มันหนา
ทาสีขาวคักเป็นอย่างพี่น้องเอ้ย คักคักคัก <laughs> ปูนน่ะมาว่านนี่ยังบ่ได้แกะบ่
เด็ดแล้วเจ็ด
แกะแล้วเติบแล้ว
ไปสอบเลย
อืม นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะคือ บัตรกะโหลตัวนี้น่ะแม่น ห้องน้ำบ่ห้องน้ำตัวนั้น เพื่อนพี่น้องเอ้ย อุ่นสร้างเพิ่นก็เมื่อแล้วเอาเอาเอาเดินทางปลอดภัยสร้างเลย
เออเอา
<laughs> มื้อหน้ามื้อไหนพ้อกันอีก
แม่น
ยังสิได้มาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ดีใจได้ละ
แม่น <laughs> เนาะ
มันบ่ได้เฮ็ดบ่นึงบ่เฮ็ดบ่นึง
นั่นนะพี่น้องเอาสบายดีน้องหลานสบายดีให้ห้องเจ้าอยู่ไสห้องเจ้านะ ให้ห้องใดห้องใด
ถ้าว่าพวกนั้นมา
อยู่ข้างในพุ่นบ่
สามคนที่อยู่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองสองคนนั้นสิมาพี่แน่แล้วก็
คักคักคักแม่อุตส่าห์เพื่อสิได้ อ่า ขึ้นแล้วบัดนี้อีกบ่โดนดอกพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ก็ อ่าเดี๋ยวสิเข้าไปอบรมกับ แม่อุตสาห์เพิ่น เนาะแต่ว่าตอนนี้ทาง แสนเพิ่นยังอบรมอยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เอาเอา ทางบ่จิตเพิ่นก็ได้เอาสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
ไอจิตได้นี่กะ
จิตอีก
ไอจิตคือกัน้
โอ จิตกับจิตบัดนี้เนาะ
อ่านี่
ติดกับติดมาโอ้แบบนี้
นี่น้องชาย
อื
น้องชายแท้ๆเลยเลย
มคือ
บ่คำเพิ่น บ่คำอุทุมพร
คือทางเอื้อยเพิ่นยังบ่เคยเห็นดอกเนาะเบิ่งนี่เนาะ
แต่เฮาก็หากะสิมาถ่ายเพิ่นอยู่เฮือนใหม่
เอออันนี้อันนี้เฮือนเฮือนเอื้อยบ่นี่
เรื่อยๆแล้วนี่
ว้านี่เด้พี่น้อง กำลังคือกันเนาะนั่นก็เนาะ
กำลัง
กำลัง
กำลังคิดคิดจากโลนะ
ติดตากะโลพี่น้องตัดตากะโลกุ่มกุ่มอยู่โอ้ย
กระดาษกระดาษอยู่
ดีมุกดีใจนำ คือหากันแล้วหัวใจแล้วติดตากะโลเด่น
ได้น้อยหนึ่งนะก็ได้ทำกันนี่
หากันได้หน่อยหนึ่งบ่ โอ
ยังล่ะ
้
ได้ละบ่
ฮะ
ได้แล้วบ่
ได้แล้วบ่เจ้า
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
โอ้ย
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
เพิ่นมีแนวสิเว้านำบ่แสนเพิ่นเพิ่นได้เดี๋ยวพา
เออ
เอฟ ซี ไปเบิ่งดู
แม่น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 
เออ
เป็นอย่างนอกบาดนี่เนาะ
ไปพี่น้องไงเนาะเดี๋ยวที่เข้าไปทักทายน้ำ แม่อุตสาเพิ่นคุณเพิ่นยังเฮ็ดไวๆอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอีหยังเด้เฮ็ดหยังเด้บัดนี้ แม่เอ้ย
โดย
เฮ็ดหยัง
เออแม่ว่าจะปิดประตูไว้
ปิดประตูไว้ว่าค่ำเลยเนาะ
เออคนว่ายันมาได้เข้าไปเด้
เออเอาเอาเอาเนาะ
ได้ใส่ของใส่ไฟ
สบายดีก่อนเด้
เออสบายดีสบายดี
อเนาะสบายดีสบายดีโอ้ย
มาเด็ก
คือค่ำแล้วก็สิปิดประตูไว้เพราะว่า
ยันมา
ยันหมามันแล่นเข้าเหยียบกะโหลนะพี่น้อง
โดยให้เด็กของโตต้องมาใหม่ด้วยค่ะ
เพราะว่ามันยังบ่แห้งปานใดเนาะ
โดยยังบ่แหงลูก คนให้ปิดไว้คนว่า
อืม แม่นนะเอาเอาปิดไว้ก่อนก็ได้แม่ปิดไว้ก่อนปิดปิด
โดยเนาะปิดไว้ค่ะ ใครที่ไปบอกไปบอกคุณก็ได้
แม่นไปเบิ่งทางนั้นเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทางอยู่รถขึ้นเลยได้อเบิ่งนี่ <laughs> สบายพี่น้องเอ้ย อยู่ขี่ตาดขึ้นไปเลยนี่เอาเอา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่เด้ ข้าง อันนี้สิว่าว่า ข้างบ้านบ่หรือว่าจังใด หน้าก็แม่นหน้าบ้านก็แม่นบ่แม่ ข้างบ่ เพิ่นปลูกเพิ่นหยังอีกเด้พี่น้องเอ้ย มีกกดอกแคดอกหยังอีกโอ้เครื่องปลูกของพังนี่ กกบวบเด้เนาะแม่เนาะ มักบวบมักอึ
บวบมันอื้อมันอื้อมีอันเดียวน่ะแหละลูกบ่มีลาย
ป้าแค่นว่าคนมาอยู่นี่ก็มีแบบ
อันนั้นอันนี้เนาะมันก็
ของปลูกของพังแม่น ตะกี้นี่ เป็นป่าเป็นดงเลยพี่น้องเนาะ
บ่ให้เว้าลูก
มันหกเครือ
นั่นเด้น้ำใหม่แม่ก็เกิดแล้วนะ
เกิดเลยเด้หน่อไม้ตัวนั้นก็ได้
เสร็จแล้วก็
ติดเลย
นี่อีกสี่ห้าเดือนมื้อหน้าเนาะมันก็ใหญ่เนาะลูกเนาะ
นั่นก็แพร่ไปเรื่อยๆแล้วนี่
กินแล้วปีหน้านี่กินได้กิน
อ่า
สี่ห้าเดือนมื้อหน้าก็ได้กินพดไปเรื่อยนะ
แม่นคือหน่อไม้จากไผ่เฮานี่บ่ได้ว่าจัง
อันนี้ฮัดน้ำไม้เลี้ยงน้องลูก
หน่อไม้ดึงน้องบ่นะ
ดู เลี้ยงน้อง
อืม
อันนั้นก็บ่ง่วงอ่ะเด็กก็ลูกก็เลยซื้อ
นี่เด้ออกเลยนี่
เบาแชนเบิด
โอ้
ออกแล้วลูก
บัดมันเป็นลายแพร่ขึ้นก็นี่ก็สิบ่ได้ไปหาไกลแล้วเนาะ
โดยพอได้แกงอยู่เด้
พอได้แกงเนี่ยได้พี่น้องอันนี้กกไปช่างจะขึ้นใหญ่แท้นี่แม่
โอ้ยอันนี้คุกอันนั้นเด้คุกที่ว่า
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันเด้อ
ในตลาดที่เขาแบบมัดขายเด้ลูก
กกมากระตอกบ่
โดยแม่แล้วลูก
โอ
แล้วที่มัดขายเป็นผัวเด้
้ คล้ายๆคล้ายๆคือกันกกหมักสลีแต่ว่ามันมันสิใหญ่
โดยมันบ่แม่
มันสิใหญ่ลำมันน่ะพี่น้องเอ้ย
มันจะมั่มปลูกหันจะมั่ม
อันนี้ได้
โดย
โอ้
มันจะมั่ม
คักคักคัก
ม่วง
อ่าน้องลาเพิ่นนี่ก็ได้
เวลายังสองสามปีก็ได้กินได้สองปีค่ะ
เออแน่นอนนะเนี่ยแค่ว่าปลูกมันติดซำนี้ได้ก็ได้
เออห้าก็ปลูกห้าก็ได้สี่เดือนนี่ลูกสี่เดือนปลายเลยเด้แต่มาอยู่ที่บิดหัน
เอ่อ
ลูกเลยซื้อบ่แสนหมดก็บ่จิต
ปุ่นเนาะอันนั้นก็ ถ้าปลูกไว้สิมันก็บ่มีอิหยังมากวนมากัดมันหั้นนะก็ติดอยู่ดอก
แล้วมื้อหน้าแม่ก็เฮ็ดใหม่อีกเนาะ
แม่น
แม่สิปลูกใหม่อันนี้ก็มันก็ตายหมดแล้วนี่สมมุติว่านี่ฮะ
อืม
มื้อหน้าหั่น แม่ก็สิเฮ็ดเม็ดหมดใหม่อะนะลูกเป็นคุ้มแล้วให้มันขึ้นนะ
คุณ แม่น
เออเอายังมาสอดใช้แบบนี้ให้มันขึ้นเด้เฮ็ดหางมันนะนะแบบนั้นเด้ลูกแต่ว่าให้ชุมนี้อันนั้นซะก่อน
อ่า คุณ อย่านางกะใกล้ๆนี้อย่านางกะโอ้ยคักปัญญังคือมื้อนี้สร้างเพิ่น
ตายก่อน อืมใส่กินลูกเลย
เฮ็ดฮอดขั้นตอนใดได้จ้ะแม่
อันเดี๋ยวฮอดที่แล้วลูก
อืมปูตากะโลคือเก่าบ่
เออ โดยลูก
เบิ่งๆพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน
อย่าลูกอย่าดื้ออย่าดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อ
<laughs> อ่าลูกหลานเพิ่นมานั่งดินมาดินเพื่อนใกล้เพื่อนเคียงกันพี่น้องเอ้ย แม่เอิ้นแล้วคุณ <laughs> อ่า
สบายดี
สบายดีน้องหลาสบายดี
อันนี้มันยังยังบ่แห้งอยู่นี่ฮะเออ
ยังบ่แห้งซ้ำ
เหยียบยังบ่ได้
อืมนี่เด้อพี่น้อง
ในในห้องนี่แล้วแล้วห้องนี่
แล้วแล้วตัวนั้นเนาะ
โดยอันนี้แล้วห้องนี่ห้องนั้นก็บ่ยังห้องกลางก็ยังห้องถ่ายเพิ่นก็ยังห้องชุดนะ อันนี้เพิ่นปูห้องลงก่อน
อืมเพราะว่ามาวานนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่
เฮ็ดแต่ห้องนี้ลูก
ห้องเนาะ นี่เด้อพี่น้องโอ้คักเนาะแม่เนาะบัดแล้วแล้วก็
งามเลยลูกแบบว่า
เออเฮา
แบบที่บิดเห็นเบิ่งที่ว่าแบบเบิ่งอันเดียวนี่บ่งามอะนะมันปูแล้วก็
อืม อืม
แบบเต็มเพื่อนแล้วก็มันก็สะอาดอาดดีอะนะ
มันก็งาม เฮาเอาแพรล้างน้ำถูบัดทีนี้
งาม โดย
ให้ลูกและถูแม่
อันนี้มันยังบ่ใส่เนาะหาเพิ่นหากะอันนั้นอยู่ยังทำความสะอาดยังบ่ได้
มันมีคราบเด้มันมีคราบปูนคราบหยัง
มันก็เป็นหมอกๆมีแค่แหละ
<laughs> ดีใจคักว่าหยังเนาะแม่เนาะแม่เนาะ
ดีใจลูกเอ้ยดีใจแล้วแม่บ่เคย้ได้
เอ ย คักเดี๋ยวพี่น้องดีมุกดีใจน้ำแม่เพิ่นคือกัน
โดยแล้วแล้วแม่ก็ทำความสะอาดลูกเอ้ยแม่ก็เริ่มมามักแล้วแม่บ่มักสกปรกแล้วลูก
แม่ <laughs> เนาะ
มันความจริงอีหลี
อืมไปไปเอานางนอกไปมันมันฮ้อนเด้
โดยโดยห่อนได้ห่อนได้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนขนาด
ไปไปสร้างกันลูกไป
สร้างโอ้ยสร้างนี่เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่พี่น้องเอ้ยเหยียบตากะโล
โอ้ขนาดมันสร้างไปไปลูกไป โอ้ยห่อนได้อยู่ไงลูกเอ้ย
อดเอาอดเอาเนาะแม่เนาะอีกบ่โดน
อดเอาลูก อยู่ตูบยังอยู่ได้ลูกเอ้ย
อ่าข้ามอืมอดเอานั่งหันก็ได้
เออสามสิบสามสิบไปปีอยู่ตูบเนาะเออเขายังอยู่ได้เด้ยังก็ได้เฮ็ดอะไร
อืม อืม
อ่าได้เฮ็ดหลังใหญ่เลยก็ดีแล้วบ้าง
สาม สามสิบปลายปีบ่
โดยสามสิบไปปีลูก อยู่ตูบ
เออ อดอยู่เนาะ
เออ ตูบหลังน้อยๆนะลุดนี่อีกนี่ อันนี้ยังมาใหญ่ตูบนี่ก็เลยลูกเอ้ยที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละอีหยังก็ทุกอย่างเพิ่นหมด
เออ
เพิ่นมาช่วยหมดลูก
เรื่องหาเงินเราก็หาอยู่แต่ว่ามัน บ่พอสิได้แบบเป็นก้อนเป็นกำซะเนาะ
โดยบ่ลูกบ่ได้ แบบว่าเฮ็ดทานเนาะ
มันแบบ
ได้ทีละสามแสนเนาะอะเด้
อืม
จักก็ได้ข้าวจักก็ได้ปลาแดกจักก็ได้แป้งนัวจักก็ได้อันนั้นอันนี้อันนั้นลูกของอยู่ของกินก็แพง
อืม มันบัดแพงของคุมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ปลาดุกก็สามพันแล้ว
แม่น
สามสิบพันแล้วเดี๋ยวนี้หั่นปลาดุกก็ได้
อ่า
ซีนหมูแห้งแพงห้าสิบพัน
<laughs>
สามนี่ห้าสิบพันเดี๋ยวนี้ฮะ
แทบๆสิโดนๆก็เกือบสิบ่ได้กินเลยนะว่าใดก็ได้
โดย คันใดไปดำนาได้กินคู่มื้ออยู่
อืม
แล้วก็จีน้อยก็สี่ห้ามื้อมานาก็แม่ก็เพิ่นปลูกกะโลยังแล้วแล้วแม่ก็สิไป เสียหญ้านะเออยังอยู่นำเพิ่นอยู่เด้เฮ็ดกินให้เพิ่นกินแต่ละมื้อนะ
อ่า แม่นแหละเนาะคือ
ต้องเบิ่งเพิ่นน่ะลูกเออมีน้ำหยอกน้ำเย็นให้เพิ่นน่ะเด้
ต้องอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
นั่นแม่คิดให้แม่จึงไปบ่ได้นะอยู่ในเพิ่นนี่แหละ
แม่น คือแต่ละมื้อเด้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ช้างเฮ็ดหาหยังมาบัดนี้
เบิ่งแยงเพิ่นแน่แหละ เฮ็ดกิน แม่ก็หาหน่อไม้บ่เนาะ
คือมื้อนี้เด้
มื้อนี้หน่อไม้กับชิ้นหมู
หน่อไม้โอ้
ปิ้งชิ้นหมูให้เพิ่นแล้วก็แกงหน่อไม้หั่นเด้บัดมื้ออื่นไปยังอีกมื้ออื่นก็ไข่ไก่แล้วไข่ไก่ก็แพง
ไข่ไก่ก็แพงบัด
โอ้ยบ่ให้เว้าหน่วยละ สามพัน ลูกเอ้ย
<laughs> เศรษฐกิจคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ทอดให้เพิ่นกิน แนวที่แพงแพงเบิด
แพงแพงแพง
จังว่าโอ้ยจังว่า ก็ขอให้แล้วนี่จังใดก็ได้
แม่นอดเอาเนาะ
นี่นี่
เฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
แม่ก็สู้ชนไปนั่นแหละ
อ่าแต่คือ
แนวบ่มีก็หาสู่คนกิน
จำจุจำแจ่วไปซั่นแหล้วบัดหมู่มีนี่ก็เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฮู้อยู่
โดยอ้าวบ่มีเฮ็ดได้ โดยแม่ก็ซำนี้เนาะ
เออ
แม่สิว่าเออลูกหาเงินเป็นแล้วอายุสิบเจ็ด สิบแปดก็คืออยู่ว่าเออลูกเอามาเด้ดำชามสี่แสนเออแม่สิไปซื้อของอยู่ของกินชูเพิ่นกินเนาะ
แม่น นั่นล่ะเนาะ
บัดมันบ่ได้ลูกก็พอแต่ซำนี้แล้วไผ บ่มีไผเอาดอกลูกยังน้อยอยู่
อืมแม่น
เวียดก็อยากได้อยู่ว่าอยากได้ไปเหตุการณ์ก่อสร้างนำเขาหะนะ
ไผ
เอาเวียดนั่นแหละอยากได้ลูกคนแต่มันพรีกระเทิน
เวียด เออยังน้อยอยู่
ยันเพิ่นหายนะแบบว่าเพิ่นใหม่เด้ตำรวจฮะเด้
อื
เออมันยังบ่ถึงเกษียณหะนะ
ม
คันว่าเออลูกสิบเจ็ด
มันว่าเด็ก
สิบแปดแล้วโอ้ยเขาไปดอก
อ่าเด็กน้อยเนาะ
โดย อันนี้ยังห่างกันสิบสามปี
แม่นอดเอาอีก
สิบสี่ปี
อีกจักหน่อยสองปีสามปีพุ่นแล้ว
ยังอีกโดย และจิมีจะหม่ำมันยังน้อยอยู่หั่น
อืม
สิเฮ็ดไปช่างได้ลูก
นี่เนาะน้องเพิ่นก็ได้ยัง
โดย
น้อยยังแบบ
อันนั้นแหละยังว่าแม่เราคิดหลายอย่างมีแต่แม่นี่แหละไปจังใดก็ชู้ชนไปนั่นแหละ
อดเอาแล้วผู้เป็นแม่ก็ได้
โดยมีเฮือนอยู่แล้วมันก็ไปหากินลูกทำมาหากินคือเก่าแหละ เอออยู่บ่ได้กินเออต้องไป
ต้องหาแล้วเนาะเก็บเล็กเก็บน้อยแล้ว
โดยต้องหาแล้วมีบ่อนอยู่แล้วลูกเอ้ย แล้วก็เข้าจุเข้าหน่วยก็เชียร์หันเชียร์นี้เนาะ
แม่
ปีนี้ยังนี่ปีหน้าก็เชียร์แล้วขึ้นกับบ้านพ้นซิมแล้วบัดนี้
เออขึ้นแล้วบัดนี้
แม่ก็ได้ เชียร์คนลบคนตาย
เอามาอยู่พี่ได้เด้บัด
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย
เก็บมันยังก็ได้เชียร์น้ำเพิ่นลูกเอ้ยนะ
คือเรื่องสีเฮือนสีอย่างนี้เลือกเอาสีนี้มักสีนี้
โดยลูกมักสีนี่แม่นะ
คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่น
คักงามลูกแม่มักนะนะ
แบบ
แล้วก็ลูกกันแม่มักสีไม้
พุ่นของแท้เลยเนาะ
มักสีไม้
เออ
บัดเฒ่าบัดแก่มื้อหน้าบัดมันลื่นสีขาวมันบ่ลื่นได้บัดที่ไปห้องน้ำห้องในหั่นนะห้องน้ำห้องในว่าอายุห้าหกสิบนั่น
แม่น <laughs> เออ แม่น
คิดอนาคตทางหน้าลูกเวลาเฒ่าเวลาแก่แหละ บัดลูกเต้าบัดเขาบ่อยู่นำมันบ่
แม่น
มันถือเอาลูกเอาเมียไปสิฮู้
เฮายังบ่ฮู้อนาคต
โดยบ่ฮู้ลูก
<laughs>
แม่คิดไปหลายอย่างอีหยังบ่ติ
อ้าวบ่
แม่งามหมดลูก
บ่พาคิดไปก่อนแนวใดมันนั่นก็ได้เนาะ
โดย
อยู่ในปัจจุบันนี้เมืองในก้อนนี่โอ้เฮือนก็คือเรื่องเสานี่เพิ่นยังทันได้ทาเพิ่นยังสิทาอยู่บ่
ยังลูกยัง
ยังสิทาอยู่
ยังเพิ่นยังบ่ได้แล้วเด้คันแล้วใจ แล้วภายในแล้วเพิ่นก็ออกไปทางนอก
มาเก็บข้างนอก
โดย
อื
ทาหมด
ม
นี่ ทางข้างนี่คือกันนี่ทาหมดลูกแต่เพิ่นยังบ่ได้แล้ว
อืมต้องเก็บภายในให้มัน
โดยเพิ่นปูหมด
แล้วคักรายละเอียดเนาะ
โดย แล้วแล้วแม่มีแห้งมีแห้งมีแห้งกันแล้วบ่มีแห้งอยู่ได้มันบ่ บัดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นได้บ่มีแนวซื้อให้เพิ่นกิน
แม่น
อันนั้นแล้วแม่ให้แล้วไว้ไว้
<laughs>
เออมีแชนแม่ก็ซื้อมันบ่มีห้าสิบมันก็ซื้อได้เออแม่คนเป็นคนบ่ขี้เหนียวอยู่แล้ว
เออ แม่น แม่น
แบบว่าแม่ได้กินเพิ่นก็ให้ได้กินคือกันซั่นนะใจแม่นะ
แม่น ต้องหาให้เพิ่นกินดิก
นี่นะ โดย น้ำก้อนลูกเออคู่มือได้น้ำก้อนบ่ได้เด้อมือละสิบพัน
เพิ่นมาเฮ็ดเรือนให้เราเนาะ
จากเพิ่นจากโตหั่นน่ะลูกเป็นซั่น
แม่ เพิ่นกินแหน่เรากินแหน่
แล้วนั้นยังว่าโอ้ยให้แล้วไวเลยกว่าคิดผู้เดียว
<laughs>
แม่บ่มีเงิน
อุกใจตัวนี้เลยเนาะ
โอ้อุกตัวนี้ได้จังว่าคิดอยู่จังว่าโอ้ยอย่าอิจฉามือแล้วแค่แน่คิดในใจหั่น
อืม
คิดอยู่หั่นแหละ
แม่น
เอ้าซื้อเอ็มร้อยมันบ่เอ็มร้อยมาชอมชามกวดก็ชามกวด
อืม
กวดก็ได้กวดละแปดพันนะลูก
แม่น
จะได้กินมื้อนี้ก็เอ็มร้อยช่องกวดอะเด้ก็ช่องกวดก็สิบหกพันอะเด้
<laughs> เพลงนี่เด้เนาะ
โดยประชินหมูอีเด้ฮะเด้
อา
ปัดน้ำใหม่ชื่อบ่ว่าดอกน้ำใหม่หาเองเนาะเออหาเองพูนพูนอยู่ป่าพูนนี่พูนอันนี้ชวนเพิ่นหาบ่ได้ลูกเพิ่นไหมได้แถวนี้ได้
เออ บ่
เออแม่ไปพูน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 
ไกลพู้นแหล้วเนาะผู้
ไกลแล้วไปที่เช้า ได้หมอนึงลูกมันหลายคู่หลายคน
อืม มีแต่หาหน่อไม้หน่อมันนั่นแหละแนวเราบ่ได้ซื้อหั้นแหละหามาแกงให้เพิ่นกิน
โดย เออค่ะแกงคู่มือก็อายเพิ่นคือกันแหละฉันมาแกงหน่อยคู่มือจ้ะนะเพิ่นก็เว้าอยู่แล้ว
แกง เออ
ก็อายแน่แหละ
<laughs> แกงแซ่บอยู่แล้ววะเนาะ
แซ่บดูกินมด
แม่อุตส่าห์
มดแล้วหมอนึงแกงหน่อยมดลูก
เบิดบ่โอ้ ยมาบ่ทันซ้ำลูกก็ได้เนาะ
มดอันนั้นยังว่า
มาค่ำโพด
เอามาหนามาในก้อนคือว่าแล้วบ่มีเบอร์นะลูกเนาะถ้ามีเบอร์อยู่เออแกงหน่อยเต็มหม้อนะลูกเด้อเออพุงข้าวเจ้าอีกหม้อนึงซั่นนะ
อื ม <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ
บ่มีเบอร์ลูกแม่นี่แหละบ่มีหั่นนะ
แม่น เอาเอาดีมุกดีใจนะแม่มื้อนี้ก็ได้ได้
โดย
ได้มาเยี่ยมมายามมึงอีกแล้ว
โดย อ่านั้นเลยว่าลูกเต่ามาแม่ก็ดีใจลูกเออดีใจนะลูกเออเห็นหนาหะนะ
แม่น ยังจะได้เข้ามาเยี่ยมมายามอีกอยู่
แม่มักมักและมักมาหาหะนะคนนั้นก็มาคนนี้ก็มาฉันแม่มักเออบ่มีหยังก็ยา
แม่นเข้ามาดินมาเยี่ยม
เออบ่ได้ว่าบ่เห็นแกมีหะนะฉันนะมาเยี่ยมยามลูกเออเออเห็นหน้าเห็นตาหะนะก็มีแห้ง
เอ อ แม่ลูกหลาได้จะดีใจอยู่บ่
แม่บ่ได้เว้าหยังดอก
ไอ้เฮือนบักงามๆหนึ่งบัดนี่
เออดีใจเด้แต่บ่ได้เฮือนหันไปอยู่เฮือนประพันธ์นั่นตู่พันเด้
อันนี้ได้
ไปนอนเป็นอาทิตย์
โอ
อยากนอน้เฮือนดินแบบนี้เด้
อืม
นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้ล้างถ้วยล้างบุงเด้เออก็กินน้ำกันล้างน้ำกันได้แล้ว
เฮ็ดเวียกนำเพิ่น
โดยแล้วก็อยู่
<laughs>
เป็นอาทิตย์พุ่นอาทิตย์ปลายพุ่นอยู่เฮือนตู่พัน
สำบายบัดนี้ได้มาอยู่เฮือนเจ้าของแล้วแม่โอ้ย
เฮ้ยได้ได้แม่เอ้ยเดือมใช่ไหมเอ้ยจิมมี่จิมมี่
จิมมี่
โดยจิมมี่ตัวนี้ตอนนั้นจำมั่ม
ผู้หนึ่ง จำม่ำ
โดย
จิมมี่จำม่ำ
แล้วก็ไปอยู่เลยไปอยู่เฮือนตู่พันนั่น
อืม
มาอาทิตย์ปลายพุ่น
<laughs>
โอ้ยว่ามาอยู่ตู่ไม่ใช่ลูกเอ้ยว่าเอออยู่ยังเพิ่นกันหลายคู่หลายคนหลานเพิ่นหลายได้
ได้แล้วเนาะ คิดไปในนั้นติ
เออสี่ห้าคนพุ่นน่ะ เออน้องบุญทวีเด้
เฮาบ่ได้มีเฮือนมีซานให้ลูกได้อยู่ได้ซนบัดนี้
โดยนั้นจังว่าดีใจลูกเอ้ยสาธุปลักผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นอย่างว่าผู้ค้านี่ก็ได้ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งชุกคู่ชุกคน
เอาเอามีแต่ว่าเฮือนซานแล้วก็ซอกหาคือเฮ็ดคือเก่าบัดนี้
โดย โดย แล้วเฮือนแล้วซ่านแล้วแม่ก็
เนาะ
ก็ลูกก็ลูแล้วแล้วเนาะล็อกกระจอกกระแจแหละก็ประตอกประตูก็มีเนาะสมมุติหันนะบ่มีก็ให้มีแล้วลูกประตูหั่น
อืม ประตูอันใด
แม่สิเฮ็ดแบบทีๆหันนะก็เอาไม้เอาตอกได้แล้วอันนั้นแหละจังว่าลูกและล็อกไว้แล้วแม่ก็ไปหาเงินไปเสียหญ้า
อืมเอาเอาไม้นี่แหละเนาะ อื ม
วันละแสนห้าแสนห้าลูกพอได้กินแล้วเด้
แม่นพอได้ซื้อ
เออซื้อข้าวแน่ของอยู่ของกินแน่แหละลูก
<laughs>
และเฮือนก็มีอยู่มันบ่หาเด้ก็ดีใจเด้บ้านนี้แม่ก็ดีใจลูก
แม่น <laughs> มีกำลังใจสู้บัดนี้
โดยลูกโอ้คิดว่าชีวิต โอ้ย ค่อยหาแต่แนวชื่ออยู่ชื่อกินคิดหั้นนะมันบอกเออมือก็เฮ็ดอยู่เสียหญ้าอยู่สมมุติหั้นนะแม่เคยคิดเด้
อ่า
เพื่อนมีอยู่เอออีหยังก็มีเออผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นอีตนชุมชาน
แม่น
แม่ก็หาแต่กินแล้วเออหามาอื่นซื้อเขาจะหาโลเนาะ หามาคืออีกหาโลซะเนี่ยนะลูกแบบนั้นแหละชีวิตของแม่หั่นยังได้หลายกว่าหันก็บ่ได้เพราะว่าเงินมันเท่านั้นเด้
อืม อืมอืมอืมได้ แม่นคือมื้อนี้ได้อะ
ก็ยาลูกเอ้ย
ได้อีหยังพาลูกกินแลงมื้อนี้
มื้อแรงมื้อนี้หั่น
แม่น
เอา ก็ ชิ้นหมูยังสามสี่ตอนเด้ก็ซำนี้เด้นี่ลูกเออนี่อืมซำนี้
เออ <laughs> บ่ได้ยั่วข้าวลงท้อง
โดย
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไหมลูกไปเอาเนาะ ไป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 เอาไป
เอาเอามีแต่ว่า
โดย
มื้อนี้ก็สลับ อ่าซ้ำนี้เด้อ
โดยลูกโดย
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละสิเข้ามาเยี่ยมมายามมาอีกยังได้เข้ามาเรื่อยอยู่
โดยลูกโดย โดย
<laughs>
บอกคนแล้วเฮือนแม่ก็มาเยี่ยมแน่เห็นว่าก็ได้อันนั้น่สิบอกอันลูกอยู่เบาแสนนั่นกับเบาจิตหั่นเออบัดแล้วเรียบร้อยก็มาเยี่ยมแน่บ่แม่นสิไปเลยเห็นว่าก็ได้เออ
แม น <laughs> เข้ามา อ่า เข้ามาแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมายามนี่แหล้วเนาะ
เออนั่นแหละยังว่าลูกแม่สิเว้านำอยู่อืมสิเว้ากับลูกอยู่
ปูนก็มีแต่ว่าปกไว้เด้เนาะ
แม่สิแล้วปึ๊บ แล้วก็บ่เห็นหน้าเห็นตาฉันนะเออแม่บ่อยากปานใดแบบมันให้มาแน่เด้
อื ม
ให้มาเล่นมาย่างล่ะลูกเอ้ยเห็นว่าก็มาถามข่าวแน่ในใดในใดแม่เอ้ยเอออยู่ดีมีแห้งฉันสินะแม่มักแล้วลูก
อืม เอาเอา เอา
มัก
จั่งใดก็
มักมาหา
ดีใจนำแม่เอ้ยสู้ๆเอ้าสบายดี
โดยลูก โดยโดยโดยสบายดีลูก
<laughs> โอเคปูนก็มีแต่ว่าปกไว้เนาะมันยันผลพระ
โดย เอาปกให้แล้วแมลงไม่ปกเลือดเอาแมลง
เออ ยันผลพระเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ข้างนี้ก็ได้
อืมแม่แหละลูกผ่าละเปียกหมดใจนะคะ
เปียกแล้วมันสิแข็งได้เด้บัดนี้เห็นว่าฝนถึกเนาะ
เออจังเสาหาเป่าเลยแข้งแท้ได้
โอ ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าสิได้จบคลิปแล้วล่ะบัดนี้จังไดก็ ฝากนี่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากอ่าทางพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ผู้ได้พกอันเมื่อกี้นี่วะ
ซีเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะเข้ามาติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิไป อ่าหาครอบครัวใด เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยสบายดี